เอาเฮ้ยไอ้เต่าหน้าเหลือง โอ้โห โอ้ดอกเมื่อกี้ โอ้โห หนักๆเน้นๆอ่ะเออแปดร้อยสี่สิบ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกันกับ เกมสาวถ้ำค่ะกับเจ๊ขวัญคนเดิมนะคะอ่า bet ห้าบาทซื้อ free spin ไปเลยครั้งแรกสองร้อยห้าสิบบาท จะเป็นเช่นไร ไปดูกันค่ะจะได้กำไรหรือไม่ หรือจะฟาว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  ไปดูกัน เออเอาแรกๆทำไมมาอย่างนี้ล่ะลูก เอออย่างนั้นหน่อยไหลอีกโอ้ไม่ไหลอ่ะ เอามา อ่ะเกลือแล้วครับ เอออุ้ยมันต้องอย่างนี้ เออให้กำลังใจกันหน่อย อ่ะไหลมาสักนิดสักหน่อยเอ้ยดอกนี้สวยงามเฮ้ยไหล ไอ้ยังไงโอ้โหเข้าอีกไหมโอ้โหโอ้โห โอ้ยยกแผง เฮ้ย โอ้ยจุดใหญ่ไฟกระพริบโอ้เมื่อกี้ เห็นไหมทุกคน โอ้ เออเกินคุ้มบอกเลยมายังเหลืออีกนะคะไปเปลี่ยนสองครั้งมาน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ได้ไหมได้จิ้มไหมเออโอ้ โอ้ไม่ใช่น้ำจิ้มแล้วมั้งเน้นเน้นเขาเรียกเน้นเน้นในเนี้ยเออเนื้อเนื้อ เมื่อ มาดูผลลัพธ์เออ ชื่นใจ มา ไปกันต่อนะคะเรา อ่ะกลับไปสามบาทหมุนมือลองดูดิโอ้ยฟาวอ่ะ โอ้โอ้ลดลดก่อน ดูท่าจะไม่ไหวมา เล่นเบ็ดน้อยไปก่อนเนาะ ยังไงชีวิตอ่ะลดลง หรือเพิ่มดีอ่ะเพิ่มอ่ะ มาวัดใจไปเลย อ่ะเบ็ดสิบบาทซื้อ free spin ไปห้าร้อยเออลิ้นพันกันเลยทีเดียว <laughs> อ่ะไปกันเออดอกแรกขอไหล อู้ไม่ไหลอ่ะไม่ค่อยไหลเลย เอ้ยยะหูดอกนี้จัดไป เอออ่ะ เราซื้อห้าร้อยนะ อ่ะไม่ได้กำไรมากก็ขอทุนคืนก่อน อ่ะค่อยซื้อใหม่ในรอบหน้าเอ้ย มาว่ะ ไหลไหม ไม่ค่อยไหลเนาะ อ่ะขอแตกก็พอแล้ว ไม่ต้องไหลเยอะก็ได้อ่ะขอแตกเออปักดับใหญ่ ไหลเอ้ยถูกต้องไหลอีกอู้ไม่ไหลอ่ะ เออ เออ ไหล อู้ไม่ไหล ไปกันต่อฟาวไป เออ ดอกนี้สวยงามอยู่นะ เออใช้เล่นใช้เล่น เอ้ยรับรางวัลก้อนใหญ่ไปเลย เออ ต่อไปเราซื้ออีก อ่า ซื้อไปเรื่อยๆซื้อจนกว่าจะพอใจ ซื้อจนกว่าจะสาแก่ใจ <laughs> ไปเริ่มกัน อะหมดครั้งแรกยังไง เออไหลอยู่ อะ ยังไงต่อเออ มาให้ชื่นใจนั่นแหละไหลลงมาอีกนั่นแหละ เอ้ยสวยงามไป ไปกันต่อ เอ้ยจ้ะเออไหลไหมอู้ไม่ไหล เออสวยอยู่ไป ไปกันต่อ เฮ้ย เฮ้ยหน้าเหลืองโอ้แปดร้อยสี่สิบโอ้โหดอกนี้หนักๆเน้นๆปลาเจ้าโอ้โห เออไม่ธรรมดา ไปกันต่อยังเหลือ free spin นะคะโอ้โห เออ โอ้ไม่ไหลอ่ะอีกสองครั้งยังไง อีกหนึ่งครั้ง อ่ะครั้งสุดท้ายความหวังของหมู่บ้านเฮ้ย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 หลุดหลุด เอ้ยอย่าเข้าโอ้ free spin อ่ะแผบซ้อนแผบ อ่ะไปกันต่อ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อ่ะดอกสองอ่ะดอกสามเฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่า free spin เกลือ เฮ้ย อันนี้ก็เกลือ อันนี้ก็เกลือ อันอีกดอกเฮ้ย ดอกสุดท้ายเฮ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ ยังไงชีวิต เออ โอ้แต่ก็ได้เยอะอยู่นะพอใจอยู่ เออหากดเล่นไปสักหน่อยอ่ะดอกหนึ่ง ค่ะ อ่ะ ซื้อกันต่อห้าร้อยมาใจวัดใจกันไปเลย ซื้อกันทั้งเกมเนี่ยแหละมา เออ เริ่มจะโมโหแล้วเมื่อกี้ปิดปิดเกลือยังไงเนี่ยรอบนี้อ่ะให้ผิดหวังนะเอ้ย ยังไงไหลต่อเอ้ยนั่นแหละหูคูณมาอีก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวายวายวายโอ้ไม่ลงอ่ะโอ้ยลงเมื่อกี้นี่สวยงามอ่ะคูณกระจัดกระจายบอกเลย เออไป เฮ้ยดอกนี้หู ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เฮ้ย ไอ้ยาเอมาเอมาไหลไหม ไหลอีกวายเฮ้ย โอ้ โหเอาเรื่องเอาเรื่อง พอ ไปกันต่อเออ โอ้ free spin รอบนี้ได้อยู่นะ เออกำไรมาแล้วตอนเนี้ย อ่ะ เออ ขอหนักๆเน้นๆเร็ว ดอกสุดท้ายอีกดอกนึงไหล โอ้ ไม่ไหล มา ความหวังของหมู่บ้านทีนี้ ดอกสุดท้าย ขอ ไม่ให้ไม่เป็นไรได้เยอะแล้วเออ โอเค เดี๋ยวว่าพอเท่านี้ดีกว่าเนาะโหเราได้เยอะแล้วกับการซื้อ free spin ตั้งหลายรอบของเราเนี่ย เออวันนี้คุณห้าร้อยซื้อ free spin แล้วก็ได้กำไรมาอีกวันนี้ได้ถึง สองพัน เลยโอเคค่ะ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเจด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าเนาะโอเควันนี้พอเท่านี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บ